อยากเรียนอาร์ตค่ะ
อยากเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ
นักแสดงครับ
อยากลองขายของออนไลน์ดู
เวลาผมมองอะไรที่มันแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะผมเห็น ไอเดียมันผุดขึ้นมาในหัวผมเต็มไปหมดเลยพี่
แต่ แม่บอกว่าอาร์ตกินไม่ได้
เห็นเพื่อนเจ๊งเยอะเลยไม่เอาดีกว่า
จบมาก็ ไม่ตกงานหรือว่าเงินเดือนน้อยมั้งคะ
ผมมีของอ่ะผมไม่รู้ผมจะปล่อยมันที่ไหนอะพี่
ใจเย็นครับวัยรุ่นทุกโอกาสเป็นไปได้
ถ้าเราได้ปลดปล่อยพรสวรรค์ทั้งสองขั้วที่ติดตัวตั้งแต่เกิดออกมา บางอารมณ์คุณก็บรรเจิด ช่างคิดช่างฝันไอเดียเพียบ หรือบางทีก็กล้าได้กล้าเสียมีเหลี่ยมแบบพ่อค้า หาเงินได้
คงนึกไม่ถึงนะสิว่าสองขั้วที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณเนี่ย มันคือความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณทางธุรกิจ
คิดแบบเจ้าของ
ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วเกิดแน่ๆสำเร็จแน่ๆ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพจะปลุกความสร้างสรรค์ในตัวคุณเอามาปั้นเป็นธุรกิจ นักศึกษาทุกคนจะได้เรียนศาสตร์การสร้างธุรกิจก่อนเรียนจบไม่ว่าชอบแบบไหน เรียนคณะอะไรก็สามารถทำธุรกิจของตัวเองให้เป็นจริงได้ตั้งแต่เรียนเลย เพราะที่ม.กรุงเทพพร้อมทั้งสภาพแวดล้อมและอุปกรณ์การเรียนที่จะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และคิดแบบเจ้าของให้บรรเจิดเกิดสุดๆแจ้งเกิดแล้วเป็นยังไงไปดูกันโอปอลเจ้าของธุรกิจร้านขนมหวาน Sweet Bye by โอปอลตั้งแต่ยังเรียนปี 3 เจแปนผู้กำกับหนุ่มที่ก่อตั้งบริษัทถ่ายทำภาพยนตร์บุฟเฟ่โปรดักชั่นตั้งแต่เรียนปี 2 แพทเจ้าของธุรกิจหมอนสุดเก๋แบรนด์ Happy Pills รายได้หลักล้านตั้งแต่ยังเรียนไม่จบและคนอื่นๆอีกมากมาย
เห็นไหม พอคิดให้ครบ2ขั้วแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
หรือทำงานองค์กรไหนๆคุณก็ทำได้มาปลุกสองพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณคิดแบบสร้างสรรค์คิดแบบเจ้าของที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์